แล้วอายุอานาเราสองคนก็ไม่ใช่น้อยแล้วนะ ตอนนี้ เลข4กันแล้วนะ ไป สามารถลงเล่นได้ หนาวมากๆ ถ้ายืนตรงนี้เย็นมากเลยนะครับป๊าม๊าพาลุยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะพาเที่ยวแบบ ผ่านตรงไหนแวะตรงนั้นตอนเดินทางกลับเนาะแล้วก็อยู่หน้ารีสอร์ทเรานะครับสีดาโฮมเมด
ถ้ามีโอกาสได้มาที่เชียงคานนะคะ ก็แนะนำให้มาพักที่นี่เนาะที่นี่คือเจ้าของคือแบบน่ารักมาก ใจดีมาก เป็นกันเองสุดๆ แล้วก็บริการดีสุดๆ
ใช่ งั้นโอเค เดี๋ยวเราไปลุยกัน ไป ถึงแล้วนะครับ ที่แรกของเราก็คือ
ไร่สตรอเบอรี่ลูกจักรวาล
ไม่น่าเชื่อนะครับ จังหวัดเลยมีไร่สตรอเบอรี่
เดี๋ยวเราจะพามาดูนะคะว่าที่นี่มีอะไรบ้างที่แบบเกี่ยวกับสตรอเบอรี่มีผลิตภัณฑ์อะไรด้วย
ไปดูกัน เราเดินมาถึงด้านในแล้วนะครับ
ใช่ แล้วก็ที่นี่นะคะไร่เนี้ยเนี่ยเขาจะเป็นสตรอเบอรี่พัน80ก็คือเป็นสตรอเบอรี่พระราชทาน แล้วก็ที่เห็นว่าเอ้าทำไมไม่มีลูกเลยนะคะสตรอเบอรี่เนี่ยมันจะเป็นช่วงหน้าหนาวไป จะเป็นช่วงนี้ไปจนถึงก่อนเดือนมีนา อันนี้มันเพิ่งเริ่มเลย
เรามาถูกช่วง
ใช่ค่ะ
ไปงั้นเดี๋ยวเราไปดูว่ามีอะไรขายบ้างอยากกินสตรอเบอรี่สดแล้วไป
มีทั้งแบบสด อันนี้คือแบบสด แล้วก็มีแบบที่เป็นแปรรูปอบแห้งอย่างนี้นะคะ ใครที่ชอบเป็นแบบอบแห้งเห็นไหม แล้วแต่เลือกแล้วก็มี นี่ น้ำสตรอเบอรี่ สำหรับใครที่ชอบทานแบบนี้ เขามีให้ชิมด้วย
เอาเหรอ
อันนี้เป็นสตรอเบอรี่อบ
อร่อย
มันรสชาติเป็นไง
ไม่หวานอร่อย
ก็อร่อย แล้วแต่คนชอบมากกว่านะว่าชอบแบบไหน
แล้วสดอ่ะ นี้เราก็มาถึงน้ำตกเพียงดินแล้ว
ใช่
แต่ทางที่มานี่เปี่ยว
เป็นไง เออใ
ไม่รู้ว่ามาผิดทางเปล่า
ครเมารถนี่ต้องเตรียมยาดมยาอมยาหมอง
ใช่ แล้วทางที่เรามานี่ไม่ควรมากลางคืนเลย
ขึ้น เออแล้วมันจะขึ้นเขา
ใช่แต่เมื่อกี้ดูในแมปแล้วเหมือนมีอีกทางหนึ่งแสดงว่าเรามาผิดทาง <laughs> เดี๋ยวเราไปดูน้ำตกกันนะครับแถวนี้ก็
นิดนึง อืม อืม
มีร้านค้ามีอะไรด้วยเดี๋ยวถ่ายให้ดูกันไปเลย ไปมามะ ได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว
มัวแต่ดูของกิน
ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วได้ยินเสียงแล้ว
มาถึง มาถึงมองของกินก่อนเลยอะ
เฮ้ยเสียงน้ำตก ไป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  มามานำไปแล้ว
หนาว
รู้สึกเย็นเลยอ่ะ สวยมากๆหนาวมากคุ้มค่าคุ้มค่ากับการมา คุ้มค่าจริงการเป็นสแตนเลสเลยอย่างดี แม่ลูก
เดี๋ยวน้องกับแม่รอตรงนี้
ใช่ทางมันชันลูก
ทางมันชัน
เดี๋ยวป๊าป๊าลงไปคนเดียวนะครับลองนี้ก่อนนะไหนดูอะไรลูกดูอะไร
น้ำตก
โอ้ อันนี้คือทางลงนะครับค่อนข้างชันก็เลยให้ หมาม้ากับพี่เซฟ รออยู่ข้างบนนะครับ นี่ป๊าป๊าลงมาแล้ว สวยมาก ข้างหลังป๊าป๊านะครับนี่น้ำตกอยู่นี่ สวยมากแต่ยังลงไปข้างล่างอีกแล้วก็ถ่ายขึ้นมาเดี๋ยวลงไปต่อ ไปไปไป สวยมากเลยนะครับ ด้านหลัง โอ้ สวยจริงๆ เดี๋ยวเราก็กลับขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับคิดถึงมามากับพี่เซฟแล้ว ไม่สามารถลงเล่นได้หนาวมากๆถ้ายืนตรงนี้เย็นมากเลย ไปเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกันครับที่เราต้องกลับขึ้นไปนะครับ นี่ ข้างล่างสวยมากพี่เซฟ ข้างล่างสวยมากเลยลูก
น้องไปได้ไหมอ่ะ
มันเย็นมากและมีน้ำแบบเล่นง่ายๆด้วย
น้องไปได้ไหม น้องไปได้ไหม
ขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็มีคนบอกว่าหิว
เรื่องกินต้องไว้ใจมาม่า
ใช่เดี๋ยวให้มาม่าเลือกเอาว่ากินร้านไหน อยากกินอะไร
อยากกินมาม่า
มาม่าเนี่ยนะ
มาน้ำตกอยากกินมาม่า
อ่ะมาม่าน้ำตก
เออ
เออไป
เห็นไหม ไม่ได้เล่นมุกใช่ไหมนี่
เล่นมุก ไป ได้ร้านแล้วนะสั่งแล้ว
มาม่าน้ำตก
มาม่าน้ำตก
ไม่ได้พูดเล่น
อ๋อจริงๆโอเคเดี๋ยวเรามาม่ามาสั่งส้มตำไปด้วยไม่ใช่เหรอ
สั่งส้มตำด้วย
โอเคเดี๋ยวพักกินกันก่อนทำไมพี่เซฟจะหลับอีกแล้วเหรอลูก
กินทุกมื้อ มันเย็นมากนะคะที่นี่อากาศเย็น
หนูจะหลับเหรอลูก นั่นแน่ เมื่อกี้ก็ทานกันไปเรียบร้อยหมดทุกอย่างหิวมาก เป็นไงรูปปากกันเลยทีเดียว
ส้มตำปูปลาร้า
ใช่เดี๋ยวป๊าป๊ากับมาม่าก็จะพาแวะอีกที่หนึ่งนะครับถ้าได้ที่ไหนเดี๋ยวไปดูกัน ครับเราก็มาถึงอีกที่แล้วนั่นก็คือ
ผาหินงาม
ใช่สวยมากเขาบอกว่าเป็นหนึ่งในคุนหมิงของเมืองไทยที่หนึ่ง ด้านหลังเรา
เขามีป้ายด้วยนะว่าที่นี่คุนหมิงไทยเลย
ใช่
คุนหมิงไทยเนาะ
ใช่ สวยมากๆเดี๋ยวไปดูกัน ลุย เก็บภาพอยู่ เราเดินมาถึงตรงนี้แล้ว ป่ะเดินต่อสวยมาก
สวยเนาะ
ใช่ใช่สวยจริง
ตอนนี้เราก็มาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ซุ้มธารลอดตามเมื่อกี้ไปดูประวัติมาเขาบอกว่า
โอ้
เมื่ออดีตอะป๊า น้ำเคยท่วมสูงอะ ถึงตรงนู้นเลยนะตรงเว้า
อืม
เฮ้ยมันสูงมากเลยนะป๊า
เขาได้เรียกว่าซุ้มธารลอด
อ๋อ
โอ้
มันสูงนะป๊าลองเงยขึ้นมาให้น้องเขาดูสิ
สุดยอดจริง
มันสูงนะแก
นี
โอ้น้ำมันขึ้นถึงตรงนู้นนะแก
่ โอเคแต่เห็นเขาบอกว่ามีอีกที่สวยกว่านี้แต่ต้องขึ้นรถเขาเรียกรถอีแต๊กหรือรถไถขึ้นไป งั้นเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อไหนๆมาแล้วลุย
ลองดู เดี๋ยวเราจะนั่งรถเขาเรียกอะไรนะรถอีแต๊ก
ใช่ มาแล้ว แล้วได้อะไรมาด้วยนะมัคคุเทศก์หนึ่งคน
มัคคุเทศก์มีค่าบริการคนละ30 บาท แต่ว่ามีมัคคุเทศก์ให้ด้วยคนหนึ่งไปได้สองที่เนาะเมื่อกี้เนาะ
สุดยอดอะไปกลับใช่
เออ
แล้วแต่ว่ามีสองเส้นทาง
อืม
ให้เราเลือกว่า
เราจะไปรถแบบนี้
เส้นทางไหน
นี่รถอีแต๊กรถอีแต๊ก่
นี นี่ไปเดี๋ยวไปรับพี่เซฟก่อน
ตอนนี้เรามารับพี่เซฟแล้วนะคะ
ขอหยิบน้ำลูก
มัคคุเทศก์เขารออยู่ เขาอนุญาตให้พี่เซฟเข้าไปได้นะคะ ไปได้ด้วย
ค่ะอย่างที่ว่าเส้นทางการเที่ยวนะคะ ของเราจะมีสองเส้นทางนะคะ ก็คือมีเดิน 500 เมตรเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ส่วน 100 เมตรก็คืออ้อมมาด้านหลังแล้วก็จะได้เดินขึ้นไปที่จุดไฮไลท์เลยค่ะ
อ๋อ ก็มีสองทาง
ใช่
500 เมตรกับ100 เมตร
ใช่ค่ะ
สายลุยแบบพวกเรานะหมา500 เมตร 100 เมตร แน่นอนว่า
เอา
100 เมตร
โอเคค่ะขึ้นรถได้เลย
เนี่ยเราจะขึ้นราชรถแบบนี้นะคะ
มันจะเป็นรถอีแต๊กค่ะ
จะมีน้องมัคคุเทศก์ แล้วเราก็มีพลขับด้วย นี
นี่คนละขับเราไป
่ คนละ30
ใช่
ค่ารถสามคนละ30นี่ค่ะ
ไม่ต้องทอนนะครับ <laughs> พอดี
รู้สึกเหมือนรวยอะ
โอเค น้องชอบ
เป็นไงลูก โอเคไหม
โอเค อยู่กับพ่อไง
เป็นไงลูก
เมื่อกี้มาว่าไงนะ
ดูสไตล์การแต่งตัวน้อง
สีขาว
กับดูสไตล์การแต่งตัวแขก
อ่ะ
ตอนนี้ขนลุกซู่มากคือหนาวมากเข้าใจมัคคุเทศก์เลยทำไมมัคคุเทศก์ใส่แบบนี้
อันนี้อากาศเริ่มเย็น
คือตอนนี้ ขนลุก ไม่ใช่ตื่นเต้นเลยนะหนาว ยังไม่ถึงครึ่งเลยหนาว
ไงลูก
เป็นไงลูก
โอเคไหม
ชอบไหม ชอบไหม ไม่กลัวเลยใช่ไหม อากาศดีมาก เรียกว่าผามองเนาะผามอง
ผาหม่องเป็นรูปเต่าเมื่อกี้เห็นชัดเลยในกล้อง
แล้วก็ถ้าเรามองอีกรูปนึงค่ะจะเป็นถ้วยกาแฟแต่ว่าเป็นถ้วยกาแฟที่คว่ำลง
ถ้วยกาแฟ
ไอ้ตรงที่เป็นหูที่เป็นทะลุก็คือเป็นหูจับ
อ๋อได้ได้ได้ ไปตรงนั้นก็เป็นหูใช่
ไอ้ตรงนี้ก็เป็นถ้วยที่คว่ำลง
จะไปดูเขาแต่ต้องมาช่วยพี่เข็นรถ
ชอบชอบเดินทางมาได้ชอบ กันแล้วนะ นั่งรถมาเมื่อกี้ก็ประมาณ10 นาที
ไม่เพราะว่าทางมันค่อนข้างสมบุกสมบันนิดนึงก็เลยใช้เวลาเพราะมันจะขับช้า
ใช่ นี่เดี๋ยวเราต้องเดินขึ้นไปตรงนู้น เราเลือกแล้ว100 เมตร <laughs> อันนี้ไกด์นำทางเหรอ
ไกด์นำทาง
ไป ไหวไหมมา เห็นทางแล้วไหวไหม
ม้าไหวแต่ป้าต้องอุ้มอ้วน
ไปเลย ลุย
เดี๋ยวตรงนี้นะคะของเราจะเป็นบันไดเดินขึ้นไปแบบนี้จะมีทั้งหมดนะคะ3เนินนะคะ3เนินตรงนี้ก็คือเนินแรกตรงนี้จะเป็นเนินท้อแท้จะมีชื่อเรียก
สู้
เนินท้อแท้
ว่าเนิน ใช่ค่ะ
โอ้โห ยังไม่ได้ก้าวขึ้นเลยท้อแล้วเนี่ย
ไป
ค่ะ
ท้อแท้ แรกเลยนะเนินท้อแท้โอเคเดินปกติก็หนักอยู่แล้วอันนี้เอาลูกขึ้นไปด้วย
ท้อแท้ เนินต่อไปเนินตายแน่ๆ
เดี๋ยว ท้อแท้แล้ว
นี่ระวัง
แบก8 กิโลขึ้นไปด้วยนะครับ ไปเอาโหไก่นำทางขนาดเนินท้อแท้เนี่ยลุย
ระวังหัวค่ะ
ป้าต้องก้มวันนี้เนี่ยระวังหัวตรงเนี้ย นี่ตรงนี้
อ๋ออันนี้คือเนินท้อแท้
ใช่
น้องโชว์
อุ้ย
ไป
คอตามไปด้วยเอาไป
ดื้อ
ไป
สะดุดมันล้มนะนี่
โยก เนี่ยค่ะเราพ้นเนินแรกแล้วเราจะเดินขึ้น
เนินแรกอันนี้เพิ่งเนินแรก
ใช่
100เมตรหรือยัง
ท้อแท้
ยังค่ะ
ไม่100 เมตรอีก
ครึ่ง ของครึ่ง100 เมตร เดี๋ยวเรากำลังจะเดินขึ้นเนินที่สองนะคะเนินที่สองก็จะมีชื่อว่าเนินล่อแร่ค่ะ
ครับ อ๋อ
แล้วก็
อ๋อ
ทางด้านนี้ค่ะแถมให้อีกเนินหนึ่งก็คือจะเป็นเนินท้อแท้ไอ้เนินกลับใจ
เนินกลับใจ
กลับใจ
ใช่ค่ะใครที่คิดว่าไปต่อไม่ไหวก็
ลงตรงนี้เลย
ลงตรงนี้เลยกลับใจเลยค่ะลงไปนั่งรออยู่ด้านล่างได้
ใส่หัวไป
เป็นไงมะ
เลย
กลับใจไหม
เอาไง
ไปเถอะ อยู่ที่เนินกลับใจแล้วลูกแต่ตอนนี้เราสองคน
สู้หมาได้ไหม
กลับตัวก็ไม่ได้ ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง
ดู
โอ้ มาม่า พ่อกับลูกรอตรงเนินกลับใจนะ อันนี้ถึงครึ่งทางยัง ครึ่งทางแล้ว ไปลูก
รอบหน้าขอมีเนินกลับใจสักสองที่ได้ไหมคะ
สองฝั่งเลย
ใช่
แล้วอายุอาณาเราสองคนก็ไม่ใช่น้อยแล้วนะตอนนี้ เลข4กันแล้วนะ
โอ้
ไป
ไม่เช้าเหรอคะ
อันนี้เนินพ้นเนิน2ยัง
หนูยังได้พกยาเขียวไปตลอดเลย
พ้นเนิน2ยัง
บอกใกล้พ้นละค่ะใกล้พ้นละ
ใก ล้พ้นแล้วมา โอ้ย
เนินสุดท้ายค่ะเนินนี้ถึงแล้วค่ะตรงนี้จะเรียกว่าเนินลิ้นห้อยนะคะ
นี่น้อย
เนินลิ้นห้อย
ใช่
ลิ้นห้อยไหม ลิ้นห้อยไหมห้อยไหมเนินลิ้นห้อย
เนินนี้เรียกได้ว่าเนินอะไรนะ
นี่เนิน
เนินลิ้นห้อย
ลิ้นห้อยเป็นไงพี่เซฟห้อยไหมลูก
ลิ้นห้อยค่ะเนินลิ้นห้อย
ห้อย ห้อยไม่เท่าไหร่ขาสั่น
<laughs> น้องอ่ะไม่ได้เดินขึ้น
ขาสั่นให้ดูขาสั่น
คือพ่อ เป็นคนเดินขึ้น แต่ลูกอ่ะลิ้นห้อย
ไป
ลุยมาลุย
ขาหาย ขาหาย ขาหายแล้ว คุณหมิงเมืองไทยถึงแล้ว
ถึงแล้วเหรอ
คุณหมิง
โอ้สวยสวย สวยมาก
ก่อนก็คือจะสวยก็คือตรงหัวตรงนี้คือมันเป็นม้าด้านล่าง
มาถึงแล้ว ผ่านสามผาเฮ้ยสามอะไรนะ
สาม
สามระดับการขึ้น
สาม step
ลืมไปหมดแล้วนะเนี่ย
<laughs> สาม step
จำได้แต่ลิ้นห้อย
ท้อแท้ล่อแร่ลิ้นห้อย
เออ
ท้อแท้ล่อแร่
ล่อแร่แล้วก็ลิ้นห้อยอืม
ลิ้นห้อย ครบหมดเลยวันนี้ป้าฟิตแค่ไหนก็แบกลูกขึ้นมาด้วย
อืม
แต่ขึ้นมาแล้วถามว่าสวยไหม สวยมากๆไม่คิดว่าเมืองไทยจะมีสวยขนาดนี้
อืม
เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศให้ดูจริงๆแต่มาม่าไม่ค่อยกล้ายืนเท่าไหร่เพราะว่าพื้นเป็นตะแกรงนะฮะเดี๋ยวถ่ายให้ดู
อืมกลัวความสูง นี่ไม่ได้ซูมขาขาสั่น
โอเคเดี๋ยวเดียวกัน นี่คือเขาคุณหมิง
เขาคุณหมิงก็คือเขาลูกนี้จะมีลักษณะ เป็น นี้เลย
สวยมาก ส่วนนี้คือพื้นข้างล่างนะครับ นี่นะครับเป็นตะแกรงลงไป
ก็จะมี เป็นหินเต่านะคะ
อันนี้เรียกว่าอะไรนะมะ
ความ ลองดูนะคะพี่
นี่เหรอ
ใช่ค่ะตี
แล้วก็ตีอย่างนี้เหรอ
ตีเลย ตีเลย มันจะมีเสียง
เออ ทำไมเห็น
ลองตีเลย
อ่ะ
มัน
มีเสียง
ค่ะมันจะคล้ายๆเสียงเหมือนระฆังเพราะว่า
ทำไม เออทำไมมันเสียงเนี้ย
เสียงมันเกิดขึ้นจาก ข้างในมันเป็นเขาเรียกว่ามันกวงอะค่ะมันกวงมันก็เลยมีเสียงสะท้อนออกมาข้างใน
เอาระฆังไปใส่ข้างในหรือเปล่า
พอดีหนูค่ะ
เรียบร้อยเดี๋ยวเราก็ ลงกัน
ค่ะเดินลงก็ลงง่ายค่ะเบาๆเลย
มาค่อยๆลง อย่าเรียกว่าชันเรียกว่าชัน
ซอกหินซอกแซกซอกแซกภูเขา เป็น
นกเพนกวินเหมือนเลย
ด้านบนจะเป็นหัวไดโนเสาร์กำลังใส่หมวก เขียว
อ๋อเหมือนอยู่เหมือนหลับตาอยู่มีปากด้วย
ค่ะ เป็นไดโนเสาร์กำลังหลับตากำลังยิ้มน้ำลายยืด
ไดโนเสาร์ใช่ใช่เหมือนถ้าดูในกล้องเหมือนเลย
ค่ะ แล้วก็ด้านล่างก็เป็นนกเห็นนกเพนกวินกำลังอยู่
นกเพนกวิน
ใต้คางไดโนเสาร์
กำลังจะโดนกินแหละ
ค่ะ
<laughs>
จะเป็นเหมือนงูกำลังแผ่แม่เบี้ย ข้างบน หรือว่าเป็นพญานาคก็ได้ค่ะเป็นเหมือนแบบเขียวเป็นตั้ง
อ๋อ อ๋อโอเคก้อนบน
อยู่
ไปเรากลับกันแล้ว
มองตรงเนี้ยแล้วมองไปไกลมันจะเป็นเหมือนกับพญานาค
สวยมากนะครับด้านหลัง ไปกัน
เหมือนหัว
ไปนี่ขาลงแล้ว พ่อนำลงก่อน โห ฉิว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 ขาลงอันนี้เราลงมาถึงแยกกลับใจแล้วนะฮะแต่แยกกลับใจเราไม่ไปเราจะกลับทางเดิม ไป
ลองดูค่ะรู้ไหมคะว่าไม้ท่อนนี้มันเป็นท่าอะไร
ปกติ
เหมือนอะไร
นึกไม่ออก
นึกไม่ออกใช่ไหมคะ
เหมือนไหมปะนึกออกไหม
ไม่ออกใช่ไหมคะ
ใช่
เดี๋ยวหนูจะบอกค่ะไม้ท่อนนี้มันเป็นท่าไม้ตายนะคะ
ท่าไม้ตายโอเคถูกต้อง
โอเค
เออ
โอเค
ไหมคะท่าไม้ตาย
อ๋ออ๋อเนี่ยกว่าจะนึกออกนะเนี่ย
ท่าไม้ตาย
พี่เนี่ยแหละกว่าจะนึกออก
เนี่ยมาเล่นกับคนแก่
โอ้ลืม นี่นะคะเรามีของที่ระลึกด้วยพอดีข้างบนก็มีพี่ๆเขาน้องๆเขาถ่ายรูปให้นะคะแล้วก็พอลงมาข้างล่างเนี่ยจะมีน้องตัวเล็กๆเอามาขาย่นะคะให้
ใช
นี่
ร้อยเดียวเองสวยมาก
คือถ้ามาเที่ยวล่ะเราก็อย่าคิดอะไรเยอะเนาะถือว่าเป็นการอุดหนุนหลัง
สนับสนุน
สนับสนุนหลังจากโควิดอ่ะเรารู้อยู่แล้วว่าโดนกระทบทุกที่นะคะอันนี้น้องๆเหมือนเพิ่มอาชีพให้น้องๆให้ชุมชนในท้องถิ่น
ใช่ ใช่ ใช
ได้มี่อาชีพและรายได้
โอเคภาพสวยมากไปเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำกันเรา นี่ เสร็จเรียบร้อยนะครับภารกิจวันนี้ป๊าม๊าพาลุยพาไปลุยถึง3ที่1ไร่สตรอเบอรี่2น้ำตกพอเพียง3
สวนหินผางาม
สวยมากแล้วก็เหนื่อยมากเพราะป๊าต้องแบกพี่เซฟขึ้นไป แต่เพื่อผู้ชมทุกๆคนกับวิวสวยๆป๊าแบกขึ้นไปมาแล้ว
สำหรับใครที่ชื่นชอบธรรมชาตินะคะแล้วก็แนว adventure นิดๆอะไรเงี้ยก็แนะนำมาที่นี่นะคะนอกจากนี้ที่นี่เนี่ยเขายังมีศูนย์บริการนักท่องเที่ยวด้วยนะคะสงสัยอะไรยังไงเข้าไปสอบถามได้เลย
ใช่สวยมากๆคุ้มมากๆถ้ายังไงเทปนี้ป๊าม๊าพาลุยก็ขอลาก่อนนะครับถ้าชื่นชอบพวกเราก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วคอยติดตามนะครับว่าป๊าม๊าจะพาไปลุยที่ไหนต่อ bye bye ง่วงแล้วเหรอลูกจะหลับอีกแล้ว
บ๊ายบายน้องง่วงแล้ว จะหลับ